ครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง MoreThan รีวิว นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงหมวกกันน็อคนะครับเปิดหน้าหรือหมวกกันน็อค Open Face นะครับเป็นแบรนด์ของ HJC ก็จะเป็นรุ่นนี้เลยนะครับรุ่น HJC i30 ตัวนี้ใครที่เป็นสายสกูตเตอร์นะครับหรือเป็นสาวก HJC นะครับผมว่าไม่ควรพลาดครับวัสดุเปลือกหมวกนะครับใบนี้จะเป็น Advanced Polycarbonate นะครับที่จะมีน้ำหนักเบานะครับสวมใส่สบายแล้วก็ตัวชิวนะครับจะมีมุมที่กว้างนะครับพร้อมกับการมองเห็นที่เห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับจะไม่ค่อยหลอกสายตานะครับแล้วก็ยังป้องกันรอยขีดข่วนนะครับรวมถึงป้องกัน ยู วี ได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็รองรับการติดตั้งแผ่นพินล็อกนะครับหรือแผ่นกันฝ้านะครับส่วนการเปลี่ยนชิลนะครับสามารถทำได้อย่างรวดเร็วนะครับเพียงกดตรงนี้ก็คือยกชิลขึ้นมาให้สุดก่อนนะครับนี่ กดนี้แล้วก็ดึงออกได้เลยตัวชิลก็จะเด้งออก อย่างนี้นะครับ วิธีถอดชิล ส่วนด้านในนะครับก็จะมีแว่นกันแดดจะเป็นแว่นสีดำอย่างนี้นะครับตัวเลื่อนเปิดปิดก็จะอยู่ตรงบริเวณตรงนี้ ข้างๆนี่เก็บได้อย่างนี้มาดูกันต่อที่ช่องลมกันนะครับช่องลมจะมีช่องลมเข้าสามจุดนะครับก็คือบริเวณข้างบนเลยสามจุดนี้ แล้วก็ช่องลมออกข้างหลังอีกหนึ่งจุด จะเป็นตัวนี้เลย นะครับ ช่องลมก็ถูกออกแบบมาให้อากาศไหลเวียนเข้าสู่หมวกกันน็อคและถ่ายเทอากาศได้ดีนะครับมาต่อกันที่นวมนะครับตัวนวม ตัวนวมของ HJC i30 ตัวนี้นะครับค่อนข้างหนานะครับแล้วก็นิ่มนวมจะเป็นแบบ multi-cool นะครับเป็นแบบระบายความร้อนได้ดีเนื้อผ้าก็ป้องกันแบคทีเรียได้อีกด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยสามารถถอดซักได้นะครับเราจะมาถอดนวมกันให้ดูกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็ เริ่มจากนวมแก้มก่อน จะเป็นแบบนี้เป็นแป๊กนี่ครับ ก็ถอดมาได้เลย นี่นะครับ ฝั่งหนึ่งก็เหมือนกัน อืมแบบนี้ ข้างในก็จะมีช่องเว้าบลูทูธให้นะครับข้างๆ แล้วก็ต่อไปก็เป็นนมหัวก็ดึงได้เหมือนกัน แบบนี้เลย นะครับก็จะติดจากข้างบนนี้ด้วยเหมือนกัน นี่ ก็สามารถดึงออกได้ แบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมี ช่องลมนะครับให้เห็นว่าระบายอากาศยังไงนะครับก็มีร่องโฟมให้เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ที่รองรับ Smart HJC นะครับ นี่ ครับต่อไปเลยครับเดี๋ยวผมจะมาลองใส่ให้ดูกันนะครับว่าทรงจะเป็นแบบไหนนะครับแล้วก็ความรู้สึกหลังการใส่จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ครับความรู้สึกตอนใส่นะครับตัวชิลมีมุมมองที่กว้างนะครับแล้วก็เวลาตอนเราใส่แล้วฝ้าขึ้นนะครับไม่ต้องไปตกใจนะครับเดี๋ยวพอเวลาเราขับขี่นะครับตัวอากาศจะเข้าไปถ่ายเทในหมวกนะครับก็ทำให้ฝ้าหายไปเองนะครับแล้วก็แว่นลงมาที่ระดับสายตาของเราพอดีก็ตัวนวมค่อนข้างจะบีบช่วงกรามนะครับ มาต่อกันที่สายรัดคางนะครับสายรัดคางแบบ Quick Release นะครับหรือ Grip Lock นะครับ ดึงออก ง่ายๆนะครับพอตอนใส่ก็เข้าอย่างนี้ นะครับแล้วก็ตัวหมวกนะครับจะมีน้ำหนัก หนึ่งพันห้าร้อย กรัมนะครับบวกลบห้าสิบจะมีบริเวณนี้บอกเหมือนกันก็ขึ้นอยู่กับขนาดของเปลือกหมวกเช่นกันนะครับส่วนเปลือกหมวกของรุ่นนี้นะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสองขนาดด้วยกันนะครับแล้วก็ไซส์หมวกก็จะมี S นะครับ M L เอ็กซ์ แอล นะครับราคาก็อยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับทุกสีทุกลายเลย สุดท้ายนะครับเรื่องมาตรฐานนะครับจะมีผ่านมาตรฐาน อี ซี อี นะครับมาตรฐานอุตสาหกรรมมอกของบ้านเราด้วยนะครับ ครับผมก็ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้นะครับฝากทุกคนนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจหมวกใบนี้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะมาลองหมวกหน้าร้านนะครับร้านเราตั้งอยู่ที่เมืองทองธานีนะครับอยู่ตรงโครงการ The Connect หนึ่งนะครับฝั่งตรงข้ามกับทะเลสาบเมืองทองนะครับฝั่งเดียวกับตลาดนัดมะลินะครับแล้วก็ร้านเรานะครับก็ยังมีบริการผ่านทาง Shopee นะครับเพียงเพียงคำว่า MoreThan Bike ครับก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อได้เลยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Somebody.